สวัสดีครับ วันนี้เต้ยนะครับก็ได้มา follow up นะครับการทำจมูก 1 เดือนที่ C&C Clinic ที่นี่เลยนะครับผมครับก็จากปัญหาที่ผ่านมานะครับเราค่อนข้าง concern เรื่องที่ว่าเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยค่อนข้างลำบาก คือเรามีปีกจมูกที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ฐานจมูกใหญ่รวมถึงจมูกมันจะเป็นแบบลักษณะ slope ลงมาครับซึ่งเวลาหันข้างก็คือจะไม่สวยเลย อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเวลาเราออกข้างนอกแล้วเรารู้สึกว่าไม่มั่นใจในการพบปะผู้คนนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ทำศัลยกรรมไปแล้วนะครับ คือตอนแรกเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นผลนะว่าเป็นยังไงกันแน่ เพราะว่าเราอาจจะจิตปรุงแต่งเองก็ได้ แต่ว่ามันเริ่มมีคนเข้ามาทักเยอะขึ้นทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนในคณะนะครับ แล้วก็คนรอบตัวทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราตัดสินใจทำศัลยกรรมในครั้งนี้เราตัดสินใจถูกมากๆ แล้วก็ ทุกวันนี้ครับเวลาเราถ่ายรูปเราก็แทบจะไม่ต้องตุงจมูกแล้วครับทำให้มั่นใจขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันครับครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะทำศัลยกรรมนะครับหรือว่าทำหัตถการอื่นๆนะครับผมก็ขอฝาก C&C Clinic ไว้ด้วยนะครับผมที่จังหวัดขอนแก่นของเรานี่เองครับคุณหมอเนี่ยเก่งมากๆเลยมือเบามาก แล้วก็ จบจากเกาหลีด้วยนะครับผมที่สำคัญคือพนักงานที่คลินิกเนี่ยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีมากๆเลยครับก็ขอฝาก C&C Clinic ไว้ด้วยนะครับผม